สวัสดีครับ ผมหมอปราโมทย์ มนูรังษีนะครับ ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลยันฮีครับ ในการเสริมหน้าอกเนี่ยปัจจัยที่เราต้องพิจารณาก็คงมีหลายอย่างนะ อันแรกสุดเลยก็คือเรื่องของโครงสร้างของตัวคนไข้นะครับ ซึ่งโครงสร้างคงแบ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างทางด้านกระดูก มีกระดูกคด มีกระดูกโปน หรือว่ามีกระดูกยุบที่ไม่เท่ากันไหม ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อก็คือเนื้อเต้านม เนื้อเต้านมเนี่ยเต้านมสองข้างเท่ากันไหม มีความคล้อยไหม ต้องคุยกับคนไข้ว่าต้องการเสริมข้างใดข้างหนึ่งใหญ่กว่า เพื่อที่จะปรับให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้น หรือในส่วนของความคล้อยเหมือนกัน ถ้าเป็นคล้อยสองข้างที่ไม่เท่ากันจะมีการปรับยังไง เพื่อให้ได้ออกมาดีที่สุดนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของขนาดต่างๆ ก็ต้องคุยกับคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยมีความต้องการขนาดเนี่ยใหญ่เล็กแค่ไหน จะต้องจูนให้เข้ากันว่าขนาดไหนที่พอเหมาะสำหรับความต้องการของคนไข้และร่างกายของคนไข้สามารถรับได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะดูเรื่องของปัญหาต่างๆของคนไข้โดยเฉพาะโรคประจำตัว เช่นเป็นเบาหวานอาจจะทำให้มีการอักเสบติดเชื้อมากกว่า เป็นความดันสูงอาจจะทำให้เลือดออกมากกว่า เขียวช้ำมากกว่า เราต้องดูแลก่อนที่จะทำผ่าตัดนะครับ แล้วก็เราเป็นโรงพยาบาลเราจะตรวจร่างกายค่อนข้างละเอียด ในห้องผ่าตัดเราดมยาสลบนะครับ ผู้ที่ดมยาสลบก็เป็นแพทย์เฉพาะทางดมยาสลบ ขอให้ท่านผู้ใช้บริการมีความมั่นใจในส่วนนี้ครับสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อที่ปรึกษาหมอได้นะครับ